เริ่มแล้วนะคะ ทุ่งนาหน้าบ้านค่ะ ข้ามถนนไป โอ้ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆค่ะ ไม่ต้องกินหรอกค่ะข้าว ถนนก็ว่างค่ะ โอ้ดูฝั่งนี้สิคะ ฝั่งนี้คือแบบ มีก้อนเมฆบ้าง โอ้ยรถไปไหนหมดเนี่ย โอ้ คนมาแล้ว ดูต้นข้าวเสียหน่อย ปรากฏว่า แห้งแล้งค่ะ โอเค นี่ก็ถนนที่โดดเดี่ยวที่สุด ในตำบลนี้แล้วค่ะ